สวัสดีครับพ้อกันตอนเช้าๆครับวันที่ สิบเจ็ดเนาะตุลาหลังจากหวยออกเมื่อวานนี่ครับก็ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ เก็บเกี่ยวมันแล้วแล้วก็ลงน้ำวินัดเนาะตามคลิปก่อนก็เลยสิมา ไถพรวนไว้ครับ เพื่อทกกไอ้ว่าไงนะบกน้ำวินัดบ่ให้มันไหลหนีช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ ก่อนสิมาหาเนื้อหาสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กับคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆที่ผมสิลงไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคนที่สนใจ ในด้าน การพัฒนาเจ้าของ เพื่อให้ยอดเพิ่มยอดผลผลิตนะครับเกี่ยวกับการเกษตร มีมันมีอ้อยแล้วก็มีข้าวครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำก็มื้อนี้ก็สิลงครับเผา <coughs> มาไถพรวนครับ เตรียมดินเนาะหลังจากเฮาลงน้ำวินัดครับก็บ่ทันแล้วครับเพิ่นก็สิมาลงอีกพวงหนึ่งเนาะมื้อนี้ คันฝนบ่ตก ไอ้ตัวใดตัวลงก่อนเฮาก็ไถกบไว้ครับเพื่อบ่ให้มันไปนำน้ำเนาะ พอดีช่วงนี้ก็พายุเข้าเรื่อยๆครับอีกหลายก้อนอีกหลาย หลายหยังก็เขาเอิ้น หลาย จะมีหยังละ ข้ามไปครับเว้าบ่ถูกก็นี่แหละครับเทคนิคง่ายๆครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการการ กำจัด <coughs> เศษลำมันที่เฮา ไถถมเนาะ ให้มันย่อยสลายแล้วก็บ่ให้มันเกิดก็คือเฮาต้องมารีบเค้นครับรีบรีบรีบไถกบช่วง ดินมันแฉะๆชื้นๆซุ่มมันได้แฮ่งดีครับชื้นมันได้แฮ่งดี เพราะว่าพวกนี้มันสิมันสิเน่ามันสิมันสิบ่โผล่บ่แตกหลายเนาะ ก็ตามที่เห็นครับ ช่วงนี้มันก็ ฝนตกเรื่อยมันก็เฮ็ดให้เฮาเฮาอาจสิ คุมไถยากแน่ล่ะครับมันลมเพราะว่าฝนดีเนาะแต่ว่าก็เฮาก็ต้องคุมเฮ็ดเพราะว่าเฮาอยาก นี่ครับกำจัด เบี้ยมันเนาะ ที่เฮาไถถมเพื่อเป็น อินทรีย์วัตถุในดิน มันช่วยได้หลายครับ ไอ้ต้นลำมันให้ดินโป่งเนาะ ให้ดินโป่งบ่ให้ดินดินแน่นนะครับยิ่งเฮาเอาน้ำวินัดมาลงนี่เขาก็ว่ามันสิเฮ็ดให้ดินกระด้างดินแน่นเฮาก็มีพวกนี้ครับมีพวกเศษลำมันเศษเหง้ามันนี่ ไถถมเข้าไปเพื่อเฮ็ดให้ดินโป่ง แล้วก็มันสิช่วยให้เฮา มีมีอินทรีย์วัตถุหลายนะครับ แล้วก็การไถช่วงระยะดินชื้นดินแฉะนี่ครับ เราจะเร่งขยายจุลินทรีย์มันดีครับ จุลินทรีย์ที่ซอยย่อยสลายไปในโตนำนะสำหรับเศษหญ้าเศษลำมันเศษต้นมันเนาะนี่แหละครับเทคนิคของผมอีกเทคนิคหนึ่งพยายามกุมเฮ็ดให้ได้ครับ คันคันว่าเรามีเครื่องมือมีรถเนาะ มันจะเป็นผลดีในการเฮ็ดเกษตรครับ เพราะว่าเราเราต้องการเฮ็ดยามใดก็ได้ เพราะว่ามันเป็น <coughs> ผลดีในการปรับปรุงดินเนาะบ่แม่นเราท่าเขาครับ เทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับในการเฮ็ดเฮ็ดขี้ดินเนาะจั่งว่าผมอยากผมอยากแนะนำให้มันชื้นมันแฉะเท่าใดแฮ่งดีครับ เรื่องขี้ดินนี่กุมกุมเฮ็ดให้ได้ เพราะว่ามันสิช่วย เราได้หลาย หลังจากเราไถ เปิดไถดะเนาะไถผ่านสามไปแล้วเนาะครับเราก็มาพรวน เพื่อ กลบหน้าดิน เก็บความชื้นแล้วก็ ถมเศษลำมันครับ ตามที่เห็นในภาพเศษเบี้ยมันที่มันเกิดแล้วก็ เฮ็ดให้มันเน่าง่ายเน่าเร็วครับ มันสิบ่บ่ค่อยเกิดนะ หลังจากที่ดินที่มันชื้นมันแฉะคักๆมันสิ ย่อยสลายได้ดี ในการ กำจัดเนาะ เพิ่มเพิ่ม อินทรีย์วัตถุในดินนะครับให้มันมากๆก็เหลือ ที่ลงไว้ครับ ลงไว้สองพวงเมื่อวานเพิ่นมาอีกพวงหนึ่งก็ ก็ได้ หลายครับได้หลายเติบอยู่เพราะว่าพ่วงสามเพิ่นก็บอกว่าจักสิทั่วบ่ทั่วก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเอาบางๆก็ได้ ขอให้มันได้ถูก ท่อนลำมันที่เราถมเนาะอย่างแท้เราเราเราสีดแล้วเรามาไถกลบ <coughs> มันก็ช่วยให้ มันเน่าเร็วนะครับ ย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็ดินชื้นๆแบบนี้มันก็เราเมื่อเมื่อเรามาไถกลบแล้วมันก็เฮ็ดให้มันเน่ามันเปื่อย มันก็สิบ่แตกหลายนะครับ ช่วยมันสิช่วยได้หลายคันคันเราปล่อยให้ดินแห้ง มันก็สิเฮ็ดให้เบี้ยมันเราแตกขึ้นมาดีคือเก่าเนาะก็เลยฟ้าวฟ้าวไถกุมเฮ็ดนะครับนี่ล่ะข้อดีข้อเสียของการมีอุปกรณ์ก็เดะมันก็มันก็ช่วยได้หลาย สำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรเนาะ นอกจากเราสิเฮ็ด เกษตรที่ <coughs> กำจัดเองโดย มันบ่หลายนะครับเฮ็ดสองสามไร่มันก็บ่จำเป็น ต้องต้องเอารถเอาเรือออกมาเราเราก็แค่เฮ็ดเองก็ได้แต่ว่าคัน เราขยายพื้นที่ขยาย ว่าง่ายเราเราก็ต้องขยายธุรกิจเรานั่นล่ะครับเราก็ต้องจำเป็นเราต้องค้าของรถเนาะค้าของพวกนี้พวกต้องเราต้องมีอุปกรณ์สำคัญที่สุดคืออุปกรณ์ครับ คันเรามัวแต่จ้างเขาลางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เรา ล่าช้าแล้วก็ผลประโยชน์ผลผลิตของเรามันอาจสิบ่ได้ตามที่ต้องการปานใดเนาะเพราะว่าของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ล่ะครับสำคัญอยู่สำหรับการเฮ็ดเกษตร ระดับ กลางขึ้นมาหาใหญ่เนาะเกษตรที่ต้องพึ่งพิงพึ่งพา อุปกรณ์สำคัญครับฝากไว้ล่ะครับนี่ก็ ฝากเป็นแง่คิดเนาะลางเทื่อ พยายามบอกพยายามแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดของพวกนี้เนาะเพราะว่ามันมีผลนะครับ อาจสิ ถือเว้าถูกแหน่เว้าผิดแหน่ก็ตามธรรมชาติครับเพราะว่าเราก็ เป็น คนเฮ็ดนะครับบ่แม่นพวก นักเว้าจะเว้าถูกแหน่บ่ถูกแหน่ก็พยายาม แปลความหมายเอานะครับให้มันถูกลักษณะเอา โดยข้อคิดเล็กๆน้อยๆ ตามที่เฮ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ